เอานะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการทำให้ตัว Anti Virus นะคะ ไม่ลบไฟล์เกมของ TalesRunner MVP นะคะ ก็ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ไปที่ Start Search คำกด Start แล้วก็พิมพ์คำว่า Windows โอเค แล้วก็เข้าไปที่ Windows Security นะคะ จากนั้นให้เราไปที่ไวรัสเนี่ยนะคะ Antivirus แล้วก็เราอะไม่จำเป็นเลยที่จะต้องไปปิดตัว Real Time หรืออะไรนะคะ เพียงแค่ให้เราเข้าไปที่ตรงนี้ แล้วก็ไปเลือกที่ อันนี้ค่ะ แล้วก็ไปที่คำว่า add แล้วก็เพิ่มโฟลเดอร์เกมของ TalesRunner MVP อะค่ะ เพิ่มไปนะคะ แล้วก็กด select กด yes แค่นี้นะคะก็ anti ตัว Windows Defender ก็จะไม่ลบไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์นี้แล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเล่นเกมนะคะ บ๊ายบาย